สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับรายการ KBTV แล้วนะครับ วันนี้ก็จะมาเล่นเกม War of Monster The Monster นะ <laughs> วันนี้ซีรีส์ใหม่อีกแล้ว <laughs> เกมใหม่อีกแล้วนะครับ โอเค เดี๋ยวผมเห็นเกมนี้มันน่าเล่นนะครับ ก็เลยโหลดมาให้ท่านผู้ชมดู มันเป็นเกมยุคสมัยยุค Play 2 นะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปเล่นเริ่มเล่นกันเลยนะครับ ผมจะเล่นใน Free for All นะครับ คือเล่นไปเรื่อยนะครับ เอาสัก CPU สักหนึ่งตัวแล้วกัน โอเค อันนี้ผมจะเล่นเป็นไอตัวนี้ก่อนนะครับ คองก้านะครับ หรือคิงคองนั่นเอง ให้สู้กับอันนี้เลยกัน ตัวลาวานะครับ เอาเป็นด่านนี้แล้วกัน ไปลุยกันเลยนะครับ <laughs> เป็นเกมแบบ monster ตีกันนะครับ ไอเกมนี้นะครับ นี่นะครับ นี่ก็ไอตัวสีแขนนะครับศัตรูของเรา นี่เราเป็นคิงคองนะครับ มาโอ้ยโคตรแหลกเนี่ยมาดิวิ่งกันโอ้โหมันโดนเราไป นี่ไงกันเฮ้ยกันนี่กันกดแล้วอ๋อ R2 R2 กันนะครับ ชืบนี่จะหนีไปไหนนี่ไงอุ้ยจะปานี่ใส่มันนะหัวมังกรหัวมังกรนี่ไงมันไปละมาโอ้โหต่อยตึกเรานะครับ เก็บไม้ก่อนฟาดมันเลยไหนวะอ๋ออยู่นี่อยู่นี่มันนี่คุมไฟนี่นี่ไงกดโอปีนตึกนะครับ ไม่ได้เล่นนานกัน โอ้โหอย่างแรกเลยอะ นี่เก็บ อันนี้ เพื่อจะปาใส่มันนะครับ นี่เสียบไปดิ ลงมานะครับ กด นี่ไง ฮะจะไปไหนจะไปไหน จะไปไหน นี่ไง ปล่อยเลย ชิบนี่ไง นี่ไง ไม่ตายแล้วนะครับ โหมันไปเก็บเลือดโอ้โห โคตรโกงอ่ะ ฉลาดซะด้วยดิ โอ้โหมันโอ้โหกระโดด ใช้ท่า <laughs> มันปาโดนตัวเองนะครับ นี่ไง เจอหน่อย นี่กันก่อนกัน ไม่ทัน แล้วเราก็จะหมดนะครับ นี่เอาโอ้โห เอานี่เอานี่ปาแล้วนะโอ้โหปา โดนวะ โอ้ย กดก็ถอยหลังอีก บังคับด้วยมือถือยากนะ นี่ครับ มาเก็บเลือดบ้าง โอ้โห มันโดดหนีนะ ไปไหนจะไปไหน หนีเรานะครับ นี่โยนนี่ใช่มัน กันอยู่กันอยู่ นี่ไงนี่ไง มา เอานี่ไปกินของหนัก อุ้ย โอ้โห โยนไม่โดน กันอยู่ กันอยู่ เติมเลือดก่อนนะ เราจะใช้ท่าคำรามใส่มันนะครับ เฮ้ย เอานี่แล้วกัน ของแหลม ของแหลม ไปไป นี่ไง โอ้โห เอาแพ้เหรอเนี่ย <laughs> แพ้นะครับ <laughs> โอเคครับ ท่านผู้ชมก็เป็นยังไงกันบ้างครับ ก็สนุกสนานกันมาพอสมควรแล้วนะครับ วันนี้ก็มาแคสเกม War of the Monster ให้ดูนะครับ ก็เอาเป็นว่าแพ้ตัวลาวาไปนะครับ เดี๋ยวยังไงผมมาเล่นให้ดูต่อนะครับ ถ้าสนุกก็คอมเมนต์มาด้านล่างคลิป ใครทันเกมนี้ก็ อันนี้นะครับ คอมเมนต์ได้นะครับ ก็ขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอคลิปหน้า บายจ้า แพ้นะครับ <laughs> บ๊ายบายครับ ไปแล้วนะครับ